ครับวันนี้ทางนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับหลังจากที่ประชุมที่พักเสร็จที่เรานำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เดินทางไปนะครับในช่วงบ่ายๆนะฮะไปที่ จังหวัดสงขลานะคุณผู้ชมครับแล้วก็ไปลงพื้นที่นะครับถือเป็นการลงพื้นที่2วันติดอันนี้เป็นวันที่2นะครับนักข่าวก็ไปถามตอนที่ลงพื้นที่นะถามบอกว่าถ้าฝนมันตกลงมาอีกเนี่ยสถานการณ์มันจะน่าเป็นห่วงไหมท่านนายกก็ตอบด้วยความจริงใจเลยนะบอกว่าโอ้โห ถ้าไม่ตกนี่ก็กังวลจะตายอยู่แล้วนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้ำมันก็ยังท่วมขังอยู่เลยฝนมันตกหนักต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยและสิ่งที่เป็นห่วงเลยก็คือเรื่องของการสนับสนุนต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของอาหารเพราะเมื่อคืนเนี่ยมันมีบางจุดที่เข้าสู่ภาวะขาดแคลนอาหารเพราะเส้นทางมันถูกตัดขาดทั้งหมดด้วยและที่สำคัญก็คือวัตถุดิบที่ใช้ทำอาหารเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเข้ามาได้แต่โอเคตลอดทั้งวันนี้เนี่ยได้รับการแก้ไขก็บรรเทาลงแล้วก็มีการจัดทำอาหารจากจังหวัดใกล้เคียงมาด้วยที่สำคัญท่านนายกบอกว่าเรามีการจัดตั้งศูนย์พักพิงและศูนย์อพยพที่มีอยู่5จุดแล้วตอนนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ได้มีการเตรียมรถจ่ายไฟประจำในศูนย์พักพิงทุกจุดแล้วด้วยนะครับ แล้วปริมาณน้ำตอนนี้เนี่ยน้ำท่วมทุกพื้นที่เต็มหมดแล้วโดยเฉพาะบริเวณคลองร1ถือว่าเป็นพื้นที่หลักในการลำเลียงน้ำเพื่อที่จะไหลสู่ทะเลแล้วก็ยังมีน้ำที่ไหลมาจากอำเภอสะเดาเมื่อคืนนี้อีกนะครับแต่ว่าน้ำก็ยังสามารถระบายได้อยู่นะครับแต่น้ำที่เข้ามาเนี่ยปรากฏว่า น้ำเข้ามามากกว่าน้ำออกนะฮะแต่ก็คาดว่าระดับน้ำก็จะค่อยๆลดลงส่วนเมื่อสักครู่นี้มีประชาชนสะท้อนเรื่องของการเยียวยาอยากจะให้เยียวยาท่านนายกบอกว่าก็เตรียมเงินเยียวยาไว้แล้วตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการสำรวจนะฮะเดี๋ยวเราจะมีการอนุมัติวงเงินเอาไว้หรือว่าอาจจะอนุมัติเป็นหลักการเอาไว้เดี๋ยวให้ครม.เนี่ยรับทราบเพราะความเสียหายตอนนี้ถ้าดูจากในพื้นที่คือเข้าเกณฑ์แล้วล่ะพี่ใหม่ก็คือครอบครัวละ 9,000 บาท นะ
ครับ อันนี้ก็ชัดเจนนะและนายกจะเยียวยาให้รวดเร็วด้วย
ครับ
ไม่ช้า ส่วนพื้นที่อื่น ๆ ที่ยังมีความเป็นห่วงเนี่ยนายกรัฐมนตรีบอกว่าจังหวัดพัทลุงก็มีน้ำท่วม แต่ยังไม่หนักเท่ากับหาดใหญ่ ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยแล้ว และมีรัฐมนตรีหลายท่านที่กระจายลงไปพร้อมกับความช่วยเหลือต่างๆ ในพื้นที่ แต่ที่ตนเองลงพื้นที่หาดใหญ่เป็นครั้งที่2เนี่ยเนื่องจากพื้นที่นี้ได้รับผลกระทบหนักสุด มีประชาชนติดอยู่ในบ้านเรือน และนักท่องเที่ยวติดอยู่ในโรงแรมที่ยังออกมาไม่ได้ เราต้องดูแลเพื่อให้เห็นว่าทุกอย่างคลี่คลายลงไปแล้ว รวมถึงประชาชนที่ไม่สามารถเดินทางได้ เนื่องจาก ในเรื่องของไฟล์บินถูกยกเลิกเพราะฝนตกหนัก
ครับ
แต่เท่าที่ตนเองสำรวจและพูดคุยกับประชาชนเมื่อสักครู่ 95% ได้ไฟล์บินกลับแล้ว ซึ่งทางส่วนราชการก็จะจัดรถอำนวยความสะดวกให้ประชาชน ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคืออาหารสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออาหารไม่
ครับ
มีนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเราดูแลนะครับ ถ้าน้ำท่วมถ้าท้องหิวก็จะยิ่งวุ่นวาย
ครับ
เราจัดระเบียบความสำคัญทั้งหมดดูแลเรียบร้อยฟังเสียงนายกรัฐมนตรีฮะ
เพราะว่ามันฝนมันตกมาตลอดเลยไม่หยุดเลยตั้งแต่เมื่อคืนตั้งแต่ผมกลับไปเมื่อคืน แต่สิ่งที่เรา มีที่มันดีขึ้นวันนี้ก็คือ เรื่องของการสนับสนุนต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหาร เมื่อวานเนี่ยต้องเข้าสู่สภาวะขาดแคลนอาหารเลยนะครับเพราะว่าเส้นทางมันถูกตัดหมด ไอ้พวกวัตถุดิบที่มาประกอบอาหารไม่มีเลย นะแต่วันนี้ทั้งวันเนี่ยเขาก็ ใช้วิธีแก้ไข นะครับวันนี้ น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องอาหารแล้วก็ผลิตเข้ามาจากจังหวัดใกล้เคียงนะครับ รอบด้าน ของสงขลา แล้วก็ที่สำคัญก็คือตอนนี้เราตั้งศูนย์พักพิงหรือศูนย์อพยพ นะครับมีอยู่5จุด ก็ได้รับรายงานว่าทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ได้จัดรถ นะครับ เรียกรถอะไรอ่ะ ไอ้ generator รถจ่ายไฟรถจ่ายกระแสไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปประจำ ศูนย์พักพิงทั้ง5จุด
ปริมาณน้ำ
และเองสัมภาษณ์เนี่ยก็
ปริมาณน้ำที่ได้รับรายงานปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นไหมคะ
ปริมาณน้ำตอนนี้มันท่วมเต็มๆอยู่แล้ว ทุกที่ ไอ คลองอะไรรอหนึ่งเนี่ยก็ เป็นเส้นทางหลักในการลำเลียงน้ำให้ไหลออกไปสู่ทะเล นะครับ มันมีเติมมาจากสะเดาด้วยใช่ไหม มันมีน้ำไหลมาจากสะเดาอำเภอสะเดาเมื่อคืนด้วยแต่ว่า ตรงนี้มันก็ไม่เหมือนกับที่ภาคกลางภาคกลางนี่น้ำมาแล้วอยู่เพราะว่า ไม่มีทางออกทะเลต้องผ่านแม่น้ำ เจ้าพระยาก่อน แต่ว่าที่ ภาคใต้เนี่ย นะครับเวลาน้ำมันระบายตอนนี้น้ำมันระบายได้อยู่แต่ว่าปริมาณน้ำมันมากกว่าที่เข้ามามันมากกว่าน้ำที่ระบายออกมันก็เลยเกิดสภาวะแบบนี้แต่ว่าก็ ค่อยๆไหลไปเรื่อยไม่เพิ่มขึ้นไม่ลดลง
คุณผู้ชมครับท่านนายกเนี่ยเดินทางไปที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวโรงเรียนเทศบาล 4 วัดคลองเรียนด้วยนะครับไปพูดคุยกับชาวบ้านมาอยู่ตรงนี้เนี่ยประมาณ200 คนนะครับคือท่านนายกก็บอกชาวบ้านแหละว่ามาอยู่ที่ศูนย์พักพิงมันอาจจะไม่ได้สะดวกสบายเหมือนกับอยู่ที่บ้านแต่ว่ามันปลอดภัยนะยังไงก็อยู่ไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยกลับบ้านอีกประมาณสัก 3-4 วันเนี่ยเดี๋ยวน้ำก็จะลดแล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆระบายและลดลงไปเองนะครับตอนนี้ทั้งนายกเองแล้วก็บรรดารัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ในการให้ความช่วยเหลืออยู่ส่วนเรื่องของเงินเยียวยาไม่ต้องห่วงเลยเพราะเดี๋ยว 25 พฤศจิกายนนี้เนี่ยนะครับจะนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีรีบพิจารณาอนุมัติครอบครัวละ 9,000 บาทนะครับถ้าหากเห็นว่าพื้นที่ไหนไม่ปลอดภัยนะครับก็เน้นย้ำในพื้นที่บอกว่าเรียกประชาชนเรียกชาวบ้านออกมาก่อนมาอยู่ศูนย์พักพิงจนกว่าจะปลอดภัยเพราะว่าในจุดนี้เนี่ยจะมีจุดที่อำนวยความสะดวกนะครับหลากหลายเลยนะครับฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีพูดกับชาวบ้านนะฮะ
เมื่อวานมาคนเดียวสั่งอะไรก็ไม่ค่อยสะดวกเพราะว่า มันไม่เหมือนกับตัวรัฐมนตรีไปสั่งนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ย มาครบหมดแล้วแล้วก็ได้เห็นการ ปรับปรุงวิธีการที่จะให้ความช่วยเหลือกับชาวบ้านกับพวกเราทุกคนตรงนี้นะครับก็น่าจะใช้เวลาสัก ไม่เกิน 3-4 วันนะ น้ำเนี่ยมันก็จะค่อยๆไหลลงไปตรงนี้ เนื่องจาก ปริมาณน้ำมันเยอะแล้วมันไหลลงทะเลไม่ทันแต่ว่ามันระบายไปเรื่อยๆนะครับตอนเมื่อกี้ผมขับรถวิ่งมาเนี่ยผ่านในคลองชลประทานร.1เนี่ยนะครับเห็นปริมาณน้ำที่พยายามจะระบายไหลออกไปเนี่ยล้นไปหมดเลย มันก็จะมีความมั่นใจว่าน้ำจะไม่ท่วมขังอยู่เป็นเวลานานนะครับ ไม่เหมือนตรงภาคกลางภาคกลางเนี่ยน้ำไม่มีที่ระบายออกทะเลก็จะ ขังท่วมอยู่เยอะนะครับเราก็มาตรงนี้เนี่ยอย่างน้อยพวกเรามั่นใจว่าพี่น้องทุกคน มีอาหารรับประทาน3 มื้อนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีคนมาดูแลเห็นไหมคุณหมอคุณพยาบาลก็มาตั้ง เขาเรียกอะไรตั้งศูนย์พยาบาลนะครับคอยดูแลพวกเราอยู่เรามีมือถงมือถือนี่นะ ทุกคนมีญาติมีเพื่อนมีฝูงเนี่ยโทรไปบอกเขานะครับว่า ถ้าเกิดมันมีอันตรายที่บ้านไฟก็ดับนะครับอะไรก็ไม่สะดวกก็ให้มาอยู่ที่นี่
คุณผู้ชมครับนายกไปอีกที่หนึ่งพี่ใหม่
นี่ ครับ
นะครับไปที่ศูนย์บัญชาการเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับตรงนั้นก็เป็นศูนย์พักพิงและมีโรงครัวพระราชทานด้วยนะครับไปเยี่ยมผู้ประสบภัยแล้วก็เยี่ยมเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานโรงครัวพระราชทานด้วยนะครับท่านนายกปรุงอาหารนะครับรู้สึกว่าจะเป็นผัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับแล้วก็แจกให้กับประชาชนนะครับแล้วก็มีการแจกถุงยังชีพให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัยด้วยนะครับลงมือทำเองเลย